สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชาไทยบุกไข่มุกบราวน์ชูการ์สูตรแก้ว 16 ออนซ์ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีชาแดงตรามือค่ะ หัวเชื้อชาไทยสูตรเข้มข้นตรามังกรบินค่ะ ขนาด 220 กรัมค่ะ ฉีกปากถุงออกมานะคะ ก็จะเป็นซิปล็อกแบบนี้ค่ะ อันนี้ทดลองใช้แล้วนะคะ ข้างในก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นถุงแบบนี้ค่ะ ผงชานะคะก็จะละเอียดละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เวลาเราใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ ก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นหวาน นมข้นจืด ก็จะมีบุกไข่มุกกลิ่นบราวน์ชูการ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมถุงกรองค่ะ ชาตรามือ1ช้อนโต๊ะค่ะ หัวเชื้อชาไทยตรามังกรบินนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วยกถุงกรองขึ้นค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไป 120 ml ค่ะ นั้นพักชาไว้ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ให้น้ำร้อนซึมไปในใบชาอย่างทั่วถึงค่ะ ชาที่เราพักไว้ครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นใช้ช้อนคนนะคะ แล้วเทสลับไปมา 3-4 รอบค่ะ แล้วบิดเอาน้ำชาออกให้หมดเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ 100 ml ค่ะ จากนั้นใส่นมข้นหวานลงไป 30 ml ค่ะ ปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นมข้นจืด 30 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แล้วตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ แล้วเทชาไทยใส่ลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยค่ะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้ใส่บุกไข่มุกบราวน์ชูการ์ด้วยนะคะ จากนั้นใส่บุกไข่มุกบราวน์ชูการ์ได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูชาไทยบุกไข่มุกบราวน์ชูการ์ทำทานเองที่บ้านง่ายๆหรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ